กินข้าวเช้ารวมข้าวเที่ยง อยู่บ้านมึง เสื้อขาด ซื้อมาก็ขาดเลย พี่เซฟอ่านเม้นต์หน่อย อ่านแล้วครับ หาคนไลฟ์ด้วยก่อน ต้องตัวนี้เลย ตัวเด็ด ทีเด็ดเลย
อย่างนี้
มาทีเด็ดเลยตัวนี้
จะไลฟ์เล่นเลยเหรอ
<laughs>
เอางี้เลยเหรอ
ทีเด็ดเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ยเสียงมึง
แล้วกูปิดเสียงละ แล้วกูจะทำยังไงกูไม่มีที่ตั้งแบบมึงอ่ะ
ไลฟ์
เอ้ย เอาจริงดิแป๊บนึง
กูตั้งไว้บนจอโน้ตบุ๊กอะ
อ่ะกูตั้งไว้บนจอโน้ตบุ๊กละ ตอนแรกกูนึกว่ามึงจะเข้า Discord
<laughs> นี่เลย
เอาดิหัวห้องหาอยู่วะไม่ได้หา
ไอ้วินมาดูอ่ะ ไอ้น่ะ ไอซ์ นี่มันไอซ์อะไรวะชื่ออะไรวะ ไอ้นันนารี
SaveG ป่ะ
โอ้โหทำไมพูดไม่สุภาพเลยไอซ์อะไรนะ
เล่นเอ
ไอซ์พูด
ดี ป่ะ
ไม่เดียวได้ได้ได้ ก็คือนะจุดจุดนี้คือเล่นเกม สุดยอดไปเลยครับเพื่อน
เซฟมึงมึงต้องสร้างคอนเทนต์ใหม่แล้วมึงต้องไลฟ์เกมเลยมึงหันปุ๊บแบบ Twitch อะแบบเกมอันนึงแล้วก็มึงอันเล็กๆอันนึง
ไอวินบอกว่าตามมาดูปั้นจัน
หัดเลย ใช่เหรอวินไหนวะชนแดนนะนะ
ใช่ เอฟ ซี มึงอ่ะ
น้ำตากูจะไหล เอฟ ซี กูเยอะเหลือเกิน คุณภาพเน้นๆแต่ละตัว แป๊บนึงเดี๋ยวมาเอ้ยงี้กู งี้กูก็ toxic ไม่ได้ดิเซฟเดี๋ยวแฟนคลับมึงจะแบบเดี๋ยวแฟนคลับมึงจะแบบเฮ้ย
มึงอย่า toxic ดิ
พี่เซฟมีเพื่อนแบบนี้เหรออะไรแบบเนี้ยไม่ได้ดิงี้ต้องสงบเสงี่ยมดิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคเราจะเตะมันออกแล้วครับเพราะมันเป็น toxic ถ้ามาจบมันจะ ไม่ไหวอ่ะ อย่าทำเลย พี่ปั้นจันไม่ใส่แว่นเหรอ ไม่รู้ครับ พี่นานาลีครับ นานาลีก็ เม้นอะไรก็เบาๆหน่อยนะครับ ล่าสุดทุกคน ล่าสุด นี่ล่าสุด เล่นเกมแล้ว เล่นเกมแล้ว ที่ห้องเหรอครับยุงที่ห้องเหรอครับ ปิดเทอมเหรอครับกลับบ้านมาแล้วครับแต่นี่กลับมากรุงเทพแล้ว บ้านจันไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดเดี๋ยวเราจะเข้า Discord ไงเพื่อน เจอกันใน Discord ทุกคนเล่นเกมกัน ไว้มาเล่นเกมกันนะแอดมาเลยว่า ไอจีเหรอ จีไหนอะ จีมันยังไม่ตายเหรอ ควรทำ stream เนาะจริง ไม่เป็น ไปเล่นเกมก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายไว้มาใหม่เมื่อชาติต้องการ